อำขอเริ่มที่คู่คนนี้ได้ไหมคู่นี้คือแบบว่าวาเลนไทน์อยากจะเล่าเรื่องของเขามากเลยพี่
อุ้ยทำไมขนลุก เขามาก่อนวาเลนไทน์จริงๆวาเลนไทน์คือวันที่เท่าไหร่คะ
<laughs> วันนี้ สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภาแต่เมื่อวานนี้บอกเลยว่าขึ้นเทรนด์ Twitter กับช่อดอกไม้ใหญ่ๆและมีหน้าสองคนแอบอยู่
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยน้องนายณภัทรกับน้องใบเฟิร์น
พรีวาเลนไทน์ครับขอใช้คำนี้แล้วกันนะฮะก็นี่แหละเป็นการหอบช่อดอกไม้ช่อโตฉลองพรีวาเลนไทน์ก่อนใครเลยงานนี้มีการเขียนการ์ดเนี่ยเห็นไหมเขียนตัว เอ็น แบบนี้เนาะมีข้อความให้แก่กันและกันนะครับเรามีโอกาสไปเจอนายพี่
โอ้น่ารัก ให้เขาเล่าดีกว่าเนาะพี่อานเพราะว่าเราสองคนก็ขนลุกไปยิ้มไปอ่านไปน้องนายโมเมนต์นี้คุณต้องเป็นคนเล่าเชิญค่ะ
ถามนะ ถามครับ
เป็นวาเลนไทน์แรกที่ที่ได้ได้ spend time ได้ได้อยู่ได้อยู่กับเขาเนี่ยก็ก็ดีครับน่ารักมากๆเลย ก็ได้ได้ของขวัญแบบเตรียมกันให้กันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมีช่อดอกไม้มันบ่งบอกถึงตัวเขาแล้วเราก็อยากให้เขาอย่างเงี้ยก็ก็นั่นแหละครับก็สลับกันให้ แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ที่เขามีให้เราเหมือนกันก็น่ารักมากๆ
มีการ์ดด้วยในในการ์ดในการเขียน
ใช่ก็ก็เราก็แลกกันมีมีให้กันทั้งคู่ก็ก็เขียนแล้วก็แลกกันอย่างเงี้ย
มีลงท้ายเป็นแฟนกันนะไหมคะ
ไม่มีในจดหมาย เขาก็จะชอบให้แบบ เรียกเรียกแบบน่ารักน่ารักไม่เรียกเสียงเบาๆไม่ต้องเสียงดัง เมื่อก่อนตอนที่ช่วงช่วงที่เราถ่ายทำงานเป็นเพื่อนกันก็จะตะโกนแบบใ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 บเลยตอนนี้ก็ใบใบครับใบขา แต่ก็น่าจะเรียกได้ละมั้งละครับ <laughs> ไม่รู้รอถามเขาเอง <laughs> ผมอยากเก็บโมเมนต์ทุกอย่าง ยังไม่อยากเล่นโซเชียลอะไรทั้งนั้นแค่นั้นก็เก็บบรรยากาศเก็บทุกอย่าง ก็เมื่อวานก็ยกมือถือมาแค่ถ่ายรูปเขาอะไรแค่นี้
คุณคุณน่ารักมากคู่นี้น่ารักเหมาะสมคู่ควรความฟินเกิดขึ้นจากคนที่ support ความรักครั้งนี้เราเห็นเขาตั้งแต่แรกเริ่มจนมาจีบกันจนทุกวันนี้ก็ยังสถานะก็ไม่รู้ยังไงนะให้เขาพูดเองแต่บอกเลยว่าความฟินเนี้ยลงโซเชียลเยอะๆนะคะ
ครับ เพราะว่าเราฟินไปด้วยชอบนะพี่เนาะแบบมีความเข้าหมายประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อืม ถูกน่ารักน่ารักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าความรักจะยั่งยืนต้องปฏิบัติตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ห้าสิบสองปีผ่านไป
ใช่แล้วค่ะ